สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ตำหอยเชอรี่สีทองพี่น้องจ๋า ครั้งแรกนะพี่น้องเด้อ หอยเชอรี่สีทองแหม เต็มดีดีพี่น้องจ๋า ป๊าด กับบรรยากาศพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราอยู่กันสวนพริกเด้อพี่น้องเด้อ สวนของอื่นอีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> มา สะโซ บ่หลายอย่าห่าง ย้ำ บ่มีของเจ้าของจักอย่างพี่น้องจ๋า มาอาศัยสวน <laughs> มาแกะค่ะพี่น้องจ๋า หอยเชอรี่มันขาวเด้อพี่น้องเด้อ มา จวดด้วยน้ำอมฤตจ้ะ จ้าจ้า สุดยอดพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องเด้อ โบด นั่น เพียเพีย ให้เบิ่งหน่วยแรกก่อน กรุบกรุบ บ่หยาบพี่น้องจ๋า ว้าว แซ่บ พี่น้อง ถึงจะเป็นหน่วยหน่อยแต่หันเต็มดีพี่น้อง ตรงนี้จะออกหยาๆหน่อย <laughs> น้ำตำ มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ด้วยกันจ้ะ ตำหอยเชอรี่สีทองมาทำครั้งแรกพี่น้องจ๋า เต็มดีขนาด กินง่าย มันบ่คาวพี่น้อง โอ้ น้ำก็นัวนัว ผักขา ผักขาน้ำหลายหลายพี่น้อง <laughs> สิหูดเทื่อเดียวก็ย่านน้ำปักมือ ฟินในการจิ้มหอย หน่วยใหญ่พี่น้อง ดูนะ ขอขีกก่อนพี่น้องจ้ะ อันนี้มันแหย่พี่น้อง <laughs> มันหยา ว่ะ อยู่ไกลปานใดก็ยังขอกินนำอยู่พี่น้องเหรอ เสียงงัว <laughs> เสียงงัวใหญ่ ไว้น่าจะเต็มดีจ้ะ Radish. หยินแฮงบ่ได้พี่น้อง โอ้ สุด มื้อนี้ตำแซ่บแฮงพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยมันเนี่ย เจีย บนไข่มันพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บนัว แซ่บนัวพี่น้อง กินหอยแรงดีอะ สุดยอดพี่น้องจ๋า ตามสูตรคือเก่าจ้ะ จะกินน้ำก่อน โคเล่แขวได้พักจิกแขว <laughs> พี่น้องก็จะโคเล่บ่ได้ก็สิคาคือเก่าวันนั้นก็จะ <laughs> มื้อนี้สาวกับพาพี่พน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋า ตำหอยเชอรี่สีทองพี่น้อง ยกสองโป้พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ เนื้อมันแบบกรุบๆ พี่น้อง แล้วก็แน่นปักเลย บ่คือแบบว่าหอยอันเชอรี่แบบบ้านๆ เฮาพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีพี่น้อง ครั้งแรกบ่ผิดหวังพี่น้องจ๋า พุ้นนะ แซ่บมาก อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโอนี่ด้วยจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า ลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ ไปพ้อป่าพริกพี่น้อง